เอาแล้วทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้เราอยู่กันในเกม Brawl Stars นะครับไม่ได้มานานมากนะครับประมาณ สองสาม เดือนได้นะครับก็ พี่สำหรับคนที่เคยอยู่ในคลับพี่นะคลับพี่ชื่อช่อง Nahmping นะครับมาเข้ากันได้นะครับในเกม Brawl Stars เองก็ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่ทำไมพี่เปิดตัวแล้วพูดเป็นช็อตๆเลยนะ แน่นอนครับเกมเกมนี้พี่ทำมาเจ็ดสิบ part แล้วนะครับ part นี้ part ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ แล้วตัวละครตัวนี้นะครับทุกทุกคนน่าจะรู้ดีนะครับสำหรับคนที่เคยดูพี่มาก่อนนะ เมกนะครับตัวละครที่พี่เปิดได้อย่างยากลำบากมาก นะครับ โอเคทุกคนมาก็สำหรับในตอนนี้นะครับพี่จะมา เล่น หนึ่งด่านให้ทุกคนดูนะครับแล้ว อ่าอีกหลายๆด่านต่อไปนะครับ เดี๋ยวพี่จะทำเป็น อ่าเป็นคลิปที่ไม่มีเสียงพี่เล่นนะครับแล้วก็ใส่เพลงเข้าไปนะครับก็ฝากทุกคนไปดูด้วยนะเป็นคลิปที่สนุกนะครับแล้วพี่จะพยายามตัดต่อให้ดีที่สุดนะครับ โอเคครับผม เกมเกมนี้นะครับอ่าปกติจะเป็นศึกประจันหน้านะก็คือ พี วี พี กันทุกคนนะทุกคนฆ่ากันนะครับแต่ว่าตอนนี้ มันเปลี่ยนไปแล้วครับรู้ไหมครับทำไมทุกคนคงไม่รู้หรอกครับ ก็คือที่มันเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่า อ่าให้พี่พูดไงดีอ่ะมันเหมือนแบบแรนดอมบางอย่างครับให้แบบ อ่ามันมีเพิ่มบางอย่างเพิ่มมานะครับ แต่ว่าบางอันก็ไม่เพิ่มนะครับบางอันก็เพิ่ม ทุกคนก็งงใช่ไหมว่ามันคืออะไรครับปกตินะครับมันจะเป็นเอาง่ายๆครับมันจะลด อ่าในด่านนี้นะครับคือมันลด cooldown การโจมตีนะครับ เอ่อถ้าไม้ตายตรงเนี้ยอ่ะดูนะทุกคนอ่ะพอพี่ตบปุ๊บอ่ะเนี่ยมันเพิ่มเร็วมากเลยทุกคนเห็นไหม โอเคครับมาเราเจอกับตัวละครหนึ่งตัวไม่ก้อนเออ เลือดไม่ก้อน โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเจอกับฝั่งข้างๆนี่นะครับตายนะครับหนึ่งคน ฟิวชั่น เรียบร้อยครับสองคนนะ มาถึงเวลาแล้วนะมาดูกันว่าถ้าไม้ตายของเมกเนี่ยตัวละครที่พี่รอมานานเนี่ย จะตบ damage แรงแค่ไหนนะครับ มาครับ มารอดูกันเลย ลาก่อนนะโลซ่าห้วยหมูชิ้นดีอึ้ง damage หกพันเก้าร้อยนะครับ หกพันเก้าร้อยเป็น damage ที่รุนแรงมากนะครับ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้พี่เอาไว้แค่นี้เลยครับผม ก็คือพี่แค่เอามาเล่นให้ดูหนึ่งตาก่อนนะครับเป็น part ที่เจ็ดสิบเอ็ดเนอะก็ ถ้าพี่พูดตามตรงนะ เดี๋ยวพี่จะอัดคลิปรีวิวตัวละครด้วยนะครับ เพราะว่าพี่ยังอัดรีวิวตัวละครไม่ครบทุกตัวเลยนะครับ โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยเนอะ ก็ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับผม สวัสดีครับ